อ้าวลมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Filmgithai Kung Channel นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ในเกมขับรถนะครับ ในเกาหลีนะครับ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเปิดเข้าเลยนะครับ ก็เป็นจุดนี้นะครับ กลางผมไม่รู้นะครับว่าจุดอะไร อ๋อจุดสนามนะครับ ที่ผมเลี้ยวมา ปึ๊บ แล้วก็คาดเข็มขัดแล้วก็ กดง่ายๆตามนี้ ก็ เอ้ยชนแล้วชนแล้ว ชนนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่ปิดคลิป ผมทำนานเกินไปหน่อย ผมชนแล้ว โอ้โห ผมขับแรง ค่ะ อันนี้ซ่อมนะครับ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปชมเมืองครับ ผมชน ผมต้องซ่อมอีกครั้งนึงนะครับ ตอนแรกผมจะไปทางเมือง ตอน ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมกลับรถด้วย ผมจะไปขึ้นมอเตอร์เวย์ถ้าเราจะไปทางเมืองนะครับ เราต้องซ่อมรถก่อนนะครับ ก็ต้องเลี้ยวไปด้านนี้ ผมมาให้ดูนะครับ โอ้ ผมชนรถพอดี แต่ผมก็ ยังไงก็ต้องซ่อม ถ้าผมจะเลี้ยวไปทางเมืองชานเมือง ขออภัยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ มีแอปไอ้นั่นดีๆ โอ้โห ผมตาย ผมต้อง กลับรถแล้วนะครับ เห็นคนอื่นก็ทำคลิปบ่อยนะครับ เขาก็ทำอาทิตย์แกแล้วกัน โอ้ผมไม่ต้องเลี้ยวแล้วครับ ผมจะออกไปชานเมืองครับ เพราะว่าผมเหตุผลไม่ต้องบ่อยขออภัยนะครับ ในการเสียงคลิปไม่ดีนะครับขออภัยด้วยนะครับ แบตผมจะหมดแล้ว ต้องหายคลิปช้าๆจริงนะครับ แต่ผมไม่เป็นไรวันนี้ มันก็ชาร์จต่อไปนะครับ
There is a speed bump on the front.
อันนี้วงเวียนใหญ่นะครับอันนี้ก็มันพูดภาษาอังกฤษเองนะครับ ผมไม่ได้ไปทำมัน ผมก็ต้องกลับตามของผมครับ โอ้โห ผมไม่ต้องหยุดเลยนะครับ ว่า เกิด
There is a speed bump on the front.
ผมขับได้แล้ว ผมผ่านเฉยเลย เดี๋ยวผมตรงไปตลอดเลยเดี๋ยวผมก็ต้องไปเติมน้ำมันให้น้ำมันหมด ถ้าเราจะเอาเข้าไปชานเมืองครับ เราไปทางนี้ดีกว่า ถ้าเราจะออกไปชานเมือง รอรถนะครับ โอ้โหผมไปชนรถ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่อยากให้ชนผมมากครับ แต่ผมต้องเบรกนะครับ เดี๋ยวผมต้องขับช้าขออภัยนะ เขาจะให้คนเบรก ผมก็ไม่รู้นะครับ มือนานมาก ไฟดีมันแรงครับ ผมว่าเลี้ยวไปตรงไปดีกว่า ชานเมืองขับยาก ไปได้นะครับ
There is a speed bump on the front. This is a child protected area. Slow down less than 30 kilometers.
ผมต้องเลี้ยวไปด้านนี้นะครับ ผมต้องออกชานเมืองจริงๆเลยนะครับ นี่ครับมอเตอร์เวย์ผมทางหาทางขึ้นก่อน ผมว่าจะเลย ผมก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับอย่าชนรถคนอื่น ผมออกไปเพชรเกษมพุทธมณฑลสาย3นะครับ มันออกไปเมืองชินโนตะนะครับ เมืองนี้มันก็เป็นเมืองใหญ่มาก นี่เมืองนะครับ อันนี้ไม่ใช่กรุงเทพหรือว่าอะไรนะ อันนี้ถ้าเราจะเข้าตึกนะครับ เข้าไม่ได้นะครับ ผมต้องไปพุทธมณฑลสาย3 DM ผมต้องมารอไฟแดง ผมมาทางนี้เรียบเมือง ผมต้องเลี้ยวไปด้านนี้นะครับ พุทธมณฑล แต่ว่าผมจะเข้าไปเขตนี้นะครับ นี่อ้าวไฟแดงอะตั้งแต่วันไหนขออภัยกันด้วยนะครับ ไหนดูสิ อ๋อผมออกทางนี้ ทางนั้นมันก็ ไม่เคยเข้าไปนะครับ น้ำพุทธมณฑลนะ ผมต้องรอดูไฟแดงทางนี้ ผมมาชายทะเลนะครับ มาดูหมูผมมาดูชายทะเลนะครับ รอกว่าจะถึงไฟแดงนะครับ ผมก็ถ่ายคลิปบัลละคลิปนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมานานมากอันเนี้ยนะเกมนี้ เนี่ยบีบแตรได้ ผมใส่ละ เขาจะได้เดินที่นี้เปล่า มีชนนะคะเอ้ย ผมขอโทษนะครับขออภัย ผมก็มาทุกวันนะ ผมก็จะเลี้ยวไปพุทธมณฑลนะ จะเลี้ยวไปด้านนี้นะครับแต่ไม่ใช่พุทธมณฑลนะครับ ผมมาบ่อยแล้วเมืองเนี่ย มันเป็นเกมนะครับ มันเป็นเกมเมืองผมขับบ่อยนะ แต่ไปก่อนชนแล้วเห็นไหม ต้องให้เขาหลบทางครับ เมื่อกี้มีเครื่องบินด้วยนะครับ ผมก็ไปพุทธมณฑลตรง ผมสายผิดนะครับไปสายผิด ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมต้องรอนะครับ เงียบเลยครับ ผมถอยไม่ได้จริงนะครับ ชึบ ผมถอยก่อนนะครับ มันกฎระเบียบนะครับของ เป้าหมายนะครับ ผมต้องไปก่อนก็ได้ ว่าตอนนี้ก็อยู่สาย ผมชนอ่ะ ผมจอดซ่อมแล้วก็ได้ ไม่น่า ปรับเกียร์เลย รถผมกระจกแตกถามทำไมครับผมอยู่ออนไลน์นะครับ Filmgithai Kung Channel นะครับก็ขับไปในเมืองนะครับ อ๋อมีคนถามมาว่าใครอยู่ในเมืองนะครับ ก็ผมนะครับอยู่ในเมือง ชื่อเมืองอะไรนะครับอันนี้โหลดฟรี Play Store นะครับ มันชื่อว่าเมืองญี่ปุ่นนะครับเข้าไปเลย ผม search ให้ดูนะครับ แต่ผมไม่พิมพ์อัมพวิบาทก็ได้นะ คนก็ต้องไป search เองนะครับ แต่ผมว่าโดนกระจกแตกแล้วเป็นยังไง ไม่มีผมก็ต้องซ่อมแบบนี้นะครับใช้นี้ซ่อมได้ยินเสียงนะครับ มันก็ใช้รถดีนะ รถด้านหลังตามมานะครับ เขาบอกว่าทำไมมันช้าขนาดนี้ล่ะ ผมก็ต้องเลี้ยวไปด้านนี้ ต้องไปกลับรถนะครับใต้สะพาน ชืบ เอา ไม่ใช่ของผมแล้วตาย ผมต้องถอยนะครับ ถอยจื้อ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  โหเย่เลย ผมก็กลับไปได้ นี่นะ ไม่ใช่ที่กลับของผมนะครับ ถามทำไมหรอครับผมย้อนสอน เพราะว่า เขาบอกว่ามันจะดีถ้าขึ้นมอเตอร์เวย์มันจะไม่ดีครับ ผมก็ไปสายนี้กันสายเอเชีย เอาผมย้อนสอนมาทำไมนี่ ผมย้อนสอนมา ก็ต้องขออภัยนะครับผมขออภัยบ่อย ต้องย้อนสอนนะครับ ถ้าผมตายขึ้นมาเกมนี้ไม่ตายครับ เกมนี้ไม่ทาง เอาผมลงอุโมงค์ทำไม ผมว่าละ ว่าน้ำมันใกล้จะหมด เพราะว่าน้ำมันใกล้จะหมด ต้องไปด้านนี้ ว่าแล้วผมต้องขึ้นสะพาน โอ้ ผมเลยอีกแล้ว เพราะว่ารถอย่างอื่นมันไม่ทันนะครับ ต้องไปกลับรถอีกแล้วปิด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  เขาบอกว่าอันนี้มันสะพานไม่ดีใช่ไหม เราไม่อยากกลับเป็นไร เพราะว่า อย่าคิดมากนะครับ ต้องซ่อมด้วย ผมเกือบจะชน ผมว่าแล้ว มีอีเมลส่งมาขอโทษนะครับ อีกแล้ว มันต้องเว้นระยะห่าง แต่อันนี้มันไม่ไป ต้องไปตาม มันเขานะครับ ผมว่าต้องไปเติมน้ำมันจริงด้วย บางทีเขาก็กลับรถ ถามว่าทำไมครับ ผมโดนชนไปแล้ว ผมตามหาปั๊มน้ำมัน เจอปั๊มน้ำมันแล้ว แต่ผมไม่ได้เจอง่ายๆหรอก ทางอะ อุ้ยผมไปดูเด็ก GPS โดนชน ต้องขออภัยนะ โดนชนบ่อยอะ ผมต้องเติมน้ำมัน 955 ร้อยนะครับ เบรกก่อน ออกมา เบรกก่อนนะครับ โอ้โหผมไม่เติมน้ำมันจริงๆด้วย ผมต้องไปเริ่มใหม่นะ เพราะว่าตอนนี้เขาถ่ายคลิปกันอยู่นะ อย่ารู้จริง เดี๋ยวอยากรู้เกมต่อไปแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้เกมต่อไปแล้ว เชิญติดตามรับชมได้เลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผม